เพราะว่าหลังจากที่ว่าขึ้นตะเกียวเข่าวตอนนี้ก็สิปเวียดเวียดม้งเคืงอะไรก็สิไปตึกแฮไปเอาปลาเอามาปิ้ง10นาท้ว0นาทีเอามาปิง้งสูน้องขาแล้ว, <laughs> าาวลก็บบอกเขหน่อยกินนะทุกคนเมื่อกี้ก็บบอกเขหน่อยมันก็เตรียมของมาแล้วบอกเขาหน่อยของอันน้อยเล็กใหญ่นี่ใส่หอดเต้าของนะเบาๆเบาๆเถึงเมื่อนี้นอากาศหนาวนะทุกคนบอกไปตายอยากลงน้ำซ้ำอีกไม่เกลียดน้ำไม่ไหวแบบเย็นดีหรอมันล่มหละจะน้ำยุดไหลแล้ว ต่อไปกับซีเก้าเขาสู่หนาแรกแล้วนะทุกคนเดินอีกกับลัดกับซาเป้เหมืนกันสแตนบายอยู่นี้เพราะว่าเขาต้องรีถ่ายเนาะยันสไตล์ซาวลาวเห็นเลยยันแบบขจอบแบบว่าเออหลักลิขสิทธิ์อยดงนี่ยเขาต้องมารีถ่ายนะทุกคนก็ยอมบอกว่าเสือทุกคนเดียวตามไปนะทุกคนไปหาปลาลองเบิร์กมาเมือนี้มาสิได้หรือบ่เป็นน้องใหม่เดี๋ยวสลัดเป็นจากเขากล้องนะดเขาน่ตจะจบไปดีทุกคน เอาเท้าก้องเอาพลอยเย็นบางกลมเมื่อนีไปตึกปลาเนาะทุกคนโมเมนต์ไปตึกแห่กันตึกแห่นะม่ใช่ปลาไหปลานี่ทุกคนเอานะขืนแล้วแต่ว่าพอท้าก้อนนยังบข่ขึ้นเกลียวลื่นๆเกีวโล่เกียวโลยูทูบขึ้นม่ใชเลื่อนกันขึ้นกึจันี่ทุกคนพี่น้องพี่น้องันแม่เท้าก้อนมาเกี่ยวซอยเดสลัาไปก่อน คือหมื่นแค่นี้นะโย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 เดี๋ยวหาสิไปเบิ้งไก่ๆเนาะได้ลุงพลก็ย่างไวเท่าเหมือนีดฮะโอ้พอธกอน่ะคือลุงพลน่ะลีทุกคนแต่ว่าเพื่อนอ่ะบ่ได้คือลุงพลลุงพลคือเพื่อนเพื่นน่ะตอนนี้เฮาขับรถเองถ่ายเองขับรถเองถ่ายเองทุกคนเดี๋ยวสิพาเด็กน้อย2องโตนี่เข้ากุ้ไหม ขั้นเขาพวกไหม่เราออกก็ได้นะครับเข่าบปองอเดี๋ยวนี่ทุกคนทางเมืองกับซีนีแต่ป่าผกุฎายันพีน้อออกมาบ่ได้น่าสลัดเพราะว่าทางมันเป็นทางแบบออกแก๊กออกแก๊กเองออกแก๊กเนี่ทุกคนอากาศหนาวแห้งอลีรอทั้งหนาวทั้งลมเอาก็เลยสเอาเพื่องเนี่ยไปดังไฟเพราะว่าทางขึ้นมาแต่น้องและข้าวฉีสฉีดสั้นกรับกับจะขึ้นมาแล่นนะครับเนาะกรับกรับกรับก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 ับไปเดือนนี้เลย โอ้โหอาเปียงเสกตาปะทีมงานออร์แกนิกเราบปุ๊บปุ๊บเราเทำแล้วกันปุ๊บแล้วก็อุ้มแล้วก็ดมโมเมนต์เนาะอืมนี่เครืองเฮาเฮาต้องเตรียมความพร้อมเลยเขาสั่นเลยเฮาหนาวเลยเฮาสะบัดเลยเจ็บแค่เจ็บขาฮันชิแมนนะซาฮาเรา บนเลือจักดี่มันแรงจังมนาวป่ะชิวนาบป่ะเลยโอ้สิดีบ uh ่ห hmm. น้ามอทำหน่อยออร์แกนิกน right ี่หอนน้องแล้วทุกคนเหมือนอีกัสลมดังือกากือกกันได้เลยเพราะว่ามันลมแห้งลมแห้งนิดน่อยเอาพื้นมาดังไฟก่อนเท้าอยากดังเยอะ อันยังดังล้วฮะพื้นมานนอยู่กับตาดตรดก็ละดังแล้วเนะาะฮะพุ่นดังอยู่พุ่นน,นี่นี่มองนี่ก็ได้นี่มองนี่ก็เป็น,ปน,ปน,น,นแเน,เ,น,น,นเราต้องอยู่ที่โลกมันจะมีสัตว์อันตรายแมนว่าสัมผัสอยู่ป่า าเดี๋ยวทุกคนมือนีสิมาเฮ็ดคลิปเอาตลอดหนึ่งวันใ่หนึ่งวันบ่หอดนะอยู่ในเงือนจะคลองเหรอวะเอาตลอดหนึ่งวันในเงือนจะคลองฮะเดี๋ยวดิฉันชอบมันคือน้องน้องใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปขโมยปลาทำไมทำไมต้องวอลไทยด้วยเขาก็ไม่พูดนะผมก็ไม่เห้นเสร็จแล้วนะลมอย่าเพิ่งมาลมมึงอย่าเพิ่งมา เฮ้ยเราจะปีงูนะครัคุณผู้ชมันคืองูอะไรงูล,สลาสกคุณทไคุณก็มันเก็บปลานะคุณสลัดไเป็ดปักกิง่งตลอดเลเพือนนี่ <c oughs> อันนี้มันอันนี้มันเป็นเป็ดป,ปักกิ่งนะทุกคนนี่ <c oughs> เดี๋ยววันปากูได้เดี๋ยวเอาิลงตึกแห่กันกนะกนเพราะว่าตอนนี้ิเพแล,ล้วหสลัดตายเพลลเแล้วจนบช่อยอไม่เห็กินถะเดียวเาสิงตึกป เดี๋ยวสถาเบิ่งกอนบะขั้นมีน้ำผูหรือเปล่าตวมีกนคืออาขาดว่าคือบอไทยว่าอย่ามาเบิ่งอย่าพาวานเด้อสถาเบิ่งที่เลิกสุดได้เนี่ยอันตรายเล้อ <Gym>. ย <N> ่าลงได้ที่แต่ปูจากโตพี่นนองปล่อยว่าทุกอย่างกุงหอยปูปลาเทลงบ อถามมันกไม่ก็เลวดกฮ้ยปลาต้อดกปลาเด้แนวห่อปลานี่ยปอดใบใหญ่โอ้นี่มันปลาตองอันนี้มันปลาในนะทุกคนกูปลาสำนีนะโอ้ตกตมไเด้เห็นแล้วปลาสำนีนะทุกคนนี่ปลานตายเลี้ยตัวหน่อหน่อยหนึงเอานมันตาย กำลังปล่อยนี่ขยันสนุดหยันยังเกเฮียจมเล่ได้วานแบบอยางมนจอกี้เราอมาใส่รถไงเราเงินง่ามากถึงเงนละเงินเราเองเอามาดีิเดี๋ยวเดี๋ยวถามเบิรงจตัวหนอยันมาดู ขาดไ,ได้ไม่มีขาดว่าไทยไทยผลบอลรถไทยคือเหรสิลม้อได้กาลเลอเงาตึ๊กลปลาลายเนาะขาดว่า <c oughs> <c oughs> น้องกาวนาเปลี่ยนสรงมากครั้งแรกบนลง เดี I I so ๋ยวถ่าถึอตัวใหญ่ตัวแบบโกลบก็ได้ถ้าจะคิดถ่ายแล้วทุกคนเคนจะแหย่อตาตัดออกถืออีหล้วทุกคนแต่ผู้หัวตัวใหญ่สัมเเหนงเนาะว่าแบบปานบ่มีนกินท่านะมันก็เลี้ยงมันเได้ปีหน้าจะปล่อยไหมเอาไม่ร้อยเอาไม่ร้อยมันใหญ่สัมบีเลยเอาไปปิ้งใช้ใช้ตัวหนึ่งด้วยสิต้นหนึ่งเลยทุกคนด้วยถือสองตัวทำไมทิ้งมาตัวแหลกกับตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวหลับจีแท็กให้เบิ่งเนาะโอ้เลิกเลยบึง เพียงนี่เบิ่งเอามาแทกกับดีดหอยแทกกับเว่ยอู้ทุกคนนี่เพียงเอิกบอดที่มันตื่นอจะไปแทกบอดมันเลิกกับอย่าลงเพียงว่า,าอย่าลงอย่าลงดีเดหน่อยพวกนี้มันเลิกจำเอาอันตุ๊กข์ชีดอน่อยเจ๊เข้ามาหย่านตายดีกหน่อยนะนี่เลิกเลิกเอยอยังมันเลิก มันลอยลอเลย่แคนดนะีเดี๋ยวจะแทกงนี้แทกบัเทียงปะนทำตัวนี้เนะาะอเนี่ทกนะคนใชโอ้ก็มันทุกกองเนี่ยะขาหนาเอากองไปวงเน่ยมึงในสีลงบอกมันเลอกมันหลงกัยังอยากลงเขาสีลอยแหลตีฮะได้อยู่แล้วมันน้องเาแ กบน้อยบดายนั่นหนึ่งกับเล่นนั่นหนึ่งตกใจปลายังสีอันนี้กินปลาไปยังสีอันนี้มันมันน่าทําเป็นกบมันยหญ่ดูวแป๊เป็นยังคือกบลายตอนวางส่วนตอนเล็กเอากันกบมาปล่อยลายเตี้ย่ึงแปะมาปล่อยลูกหมหวก เลยหวงว่าปล่อยก็เลยเป็นกบตอนนั้นเราลงหัวเขียดก็ปล่อยเลยก็เลยได้กบลายหักลงหัวกับกบใะบ่อแมนอันเดียกันได้ปูยำนี่น้ำมันปูนาปูยำนี่น้ำมันเข่ากับมันปลากับมันน้องนอลำเลียงกันมาเร็วๆหน่อยสีในพานเมื่อนี้นะลมกับสีดังในทุกคนเพราะว่ามันลมแห้งปีนี้นะเป็นปีที่ว่าถือต้องตามฤดู ล้มดักแต่ว่าฝนในบทติดต้องานเลยมันได้มัชนะวันเดือนสี่ผู้เอาสิบวอลผัวเพราะไงขาสิบวอลผัวมาเดยนแชเบิ่งกันพี่น้องจับตึ้งเนี่ยทุกคนนี่สลัดเป็นแทกเลยเป็นเจ้าไม้ยงหรือไม้ยางเห็ดไม่หมดเลยทุกคนหลัดไปแทกหน่ำที่มันเลิศสำเร็จพี่สวอหัวชิบวอลัวหลัดเลยนะเออกระดี่เนาะเหล่าบัวเด้าลงวางกลางวางกลางนี่เฮียนเลิก ว่าส่วนเนีมันแหลกทำอันเฮ็ดมากินแล้วก็เอาไปตู่บนนนะบงแน่บงเน่นคนสลัาวน่ิเดี๋ยวเ้ามาอันเบืงนักกินแลทุกคนอืมปลาในนี่กระปูะกอาเอาดูร้อยกบหน่อยเลยชมจ่อวเด็กน่อยไปซ้ำเงินรับท่านชมจ่อวเด็กน้อยดื้อเลยนะก้อยดูหเาตัว สามโตประกอบสองโตะรูลงกระขนถือเบ็ดนี่ย่งเดียวหานอะไร่งงี้เย็นเย็ีมันคือกับกบใหน้าเดมันเป็นสีมันมนคือบบสีนาเข้ามาหลักใส่เบ็ดอะไรบมันยห็นดิเข้ามาด้มาหลักและเขาใส่เลยเ็นเลยเขาใส่เลยีบอบ้ใส่้ใส่เบ็ดมันถึกหน้อยแล้วใส่ตุ่มเ้เตอพี่น้อง và tư, con nhau, con không có lẽ sẽ vùng một để nữa đâu cũng hôn sẽ có mấy sao, mọi người ăn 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 mọi luôn ăn mọi người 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 กบนะย่ามนีแต hmm. ่ว่าเขาไปแทงเขาแลเขาเล็กเล็กคนักบอกยืนหนกำลังใจกันไหนกำลังใจผ้รคือวามันตื่นผบตมาเออจะเต้น่แต่เย็นไปกอน้ยังไงครับบ้านบ้าตีบานรเลย้าหัว ลงหลึกไปเลยเยพี่น้องบ่อเกาะมันลงแบกเพียงไปลงเ่นนั้นหลึกก็จไปหอกลางคุณไอเกาะไม่ไดมันช่สแล็คแล้ค่ะมันสลักันเยมันมีบางกินนะจึ่งลจกมันเหตุทางขื้นเด่นะใช่ญี่ปุ่นบอก่เรามเอก็สระซงมันควันไปนุยได้เยอะแน่นอนหลุหลบมถือ ถือกบไปแล้วทุกคนที่หน้าบรต้องปล่อยดอกป่านี่ปล่อยครบในนม้พี่ได้กินบวมแบบข้า,าเอาเห็ดแยงค้างไว้เบิดแล้วเขาเลี้ยงกบเลยก็ดีนะน้องมนันีนเนาะแถมยังเป็นกบธรรมชาติบ่แม่นกบเลี้ยง,องเอาออกินนิกยังถิ่มน้องใหม่ยังถิงต้องน้อง,อองตัวสับเก่าแม่นตัวอันลูกหอกคุยพอมาปล่อยตัวสับกันเบิร์ดลูกหอกลูกเหาะสับกันเบิร์ดแต่อยากจะท้องส่งไหวแล้วเขาบอไม่ท้องส่งต้องเห็น เลิกรีรอของนางวังนี่นะให้งโซ่ขาวซักใหม่ลงดูเขาไม่สิเป็นต้นลงต้นลง,ลงนะครับมันโดดลงตอนทายางาจะไปตึกน้องตงอัวใหญ่บัน,นั้นน้องเผาพิสศษทดลองเด้อทดลองใหม่ลองใหม่ันอันใหม่สั้นตัวนี้ยังเลิกใหม่นะลงลิบๆ้ลลงแวเอามาแทะของอ้ายดูเด่นอันใหม่ก็เด่นนะเออตอนนั้นะแหละ ก <laughs> ายพุ่มไม่ในญี่ปุ่นอะไรลขั้นแบบนี้เลยยังเลิกไปหนาเลยเหรบปอลิปพว่ว้าว<ด>ิ <laughs> มันเอียงแต่บอเอาตัวเอียงนำกับสิประมาณตัวนี้ไมองไอ้ก้อนได้ตายแล้ววันนสองต่อคอยพุ่นแหละโอ้สเปรย์ยืนสองต่อยังไม่ได้ได้เยอะอ้ยตกน้องกับมือนี้แหละ มันมันแหงนะมันน้ำจมนะทุกคนแบบโลกมันคือแมันจะจมลงพื้นมันหนำเลิอกแห้งแล้ววันนี้ซักมันอยู่ในนั้ <ực> นแต่หนำเหลือกเดี๋ยวขันนี่ก่อน <S S นี่อืมซักลูกไว้เลิกกันแหงก็เลิกเลิกคือกันรวมผิดรวบหรือก็หวยเด้อตึกอ๊กหนพี่น้อยหนำเลิกและก็อันตรายถ้บาบุเรมีเด็กน้อย ระวังที่สุดแต่ว่าเด็กหน่อยนีน่นีน่นี่นีหลักักเหลีดมันรีวิวดูอยขวมฝากไปนะรันเกไ่านดอก่บยากาศล่าเเบิรงความเหลืี่นองบกก้่นอยอะ่นบกกักอายกนยอ,ยอ,ยไไอย่งล่วน้ล่งอะไรก็นอยบ เทียงตรงเหรอใม่ด้ชุเหมือนเทียงตรงเทียงตรงแล้วจะตายถ้าเราตายดอกยางยยงอยู่ขึ้นได้ใหมยซื่อกองเสียบกลายฟ้าจนยากเสาอะไรอยู่ได้เด็กใหม่แมนอ่ขึ้นมาเราทุกคนได้กบได้กบซมโตก็ได้ปลาอยู่สามตวพอดีเป็นหกเนาะ กระปูกระซามกบซามแล้วก็ปลาสามตัวมีแต <seis Guru. S 2> ่ตัวน้อยๆเนาะทุกคนากสรุปแล้วก็คือสิบบุบบุกข่อยบุบบกกลุ่มกินเนาะสรุปแล้วกระโบอีเนาะทุกคนเดี๋ยวสิไปปุ่นกินเป็ดสลัดเพราะว่าสลัดก็ชอบเป็ดนเอาเป็ดออกไปเป็ดกินอยู่นาเดี๋ยวนี้เขาสิพาทีมงานเขาลงไปกินเป็ดอยู่ทียงนาสไตล์ของเมงกูครับอ๋อค้านาเนาะทุกคนอันนี้สิเป็นอันนี้ลาบเป็ดสลัดเออต้มเนาะ ทำเป็นซะล้วเดี๋ยวเราจะพาสักขา,า,วา,วาวไปเผาเผาสักขาวไปเผาใหม่ในจ๋าที่ว่วาหายไปหลายมือทุกคนเพราะว่าส่วนหนึ่งเราขอได้ลงคลิปกันไดยเนี่ยเปียกแน่บเกี่ยวเขานะเป็นมันมันเป็นส่วนเกี่ยวข่าวแต่ว่ากลายสีเหล,ลือแ,แ,แ,แล้วเลยยังประมาณสี่หามือกันเลยอ่ะทุกคน <c oughs> โอ้ยก้อนนี่เอาเอาเลมเลมผ่านเจ้า ยาจัานาาวค่ะาวคายหนาวมาเลยจีจ่าคือนี่ละไอ้ก็ได้ไอ้เจ้าอีกคนป๊ดปืชาปืชาปืชาป๊ดปืดปืดเอาลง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 แม่ลงลงปืดปดปืดปืด พอทุกเขื่อนประตูเขื่อนนสามีมาซิมอามียหลังน้ามาแบ่งกันงนงนมันแก่แต่นวนมันแก่นียเนาะแบบมักผ่า้มันอึดปุกหยาบ่เอมกหยาบปุกยาบเปิดสิติดเห่นบอกข้วาห้ผาผูกมาเผากินแล้วแล้วก็ผาคาทินนี่ออกแต่เมือไลจัจมงอะไรเนี่ยต้น มา,า,าต้ฉันได้กินอยู่ส <laughs> ิบสามโมงสนาทีสนาทีบายโมงเลยมากินมา่อตอนนี้น,น,นะก็ตางสิชุอ่ะซิมงดูอืมแสบไเลยค่จะลองก่อนเิแลจะเจาะแสบปะจิมด้วยครับชักวะอืมอืมกบไปค่ะ ไม่เขาเลยซีเหมือนกันแขมากล่ะแซ่บอันทิมันจะแข็งๆอเมาตัวอ่อนๆกินตัวใหญ่เลยครับนี่ยซมซีมตัวใหญ่ซีมได้ตัวใหญ่นุ่มๆแซ่บอ่ะมันๆเนาะมันแบบมันอ uh ja ่อนๆนะมันโอเคหรือรอกินไหยบ่ทางนี้นะทางนี้นะอ่อนทางนี่นะแข็ง กินรสเราปะอาอให้เรากินด้วยเอานุ่มๆเลยแอบเ่รให้รุ่นข้าเผก็ได้แจ็บปีลีบ่บอยเขาเอาเอาเมนูอันผ่าหมกผาามาปอนสลัดด้วยจะน่าเขาจิมเเอากินต้มเป็ดน้ำ นี่ซสแปรก็ติดใจแซ่บก๋วยต้มเป็ดกับมะพร้าวแล้วแม่นอยู่บ่แจ้งว่าแซ่บสองกินแลอวบ็ได้อดบ็ได้ข้าแม่จะกินบได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาจะเอาอันเมนูอันมะพร้าวไปปอนสลัดไปปอนเอามาเป็นน้องกินกินกินได้เขาตนนี้โต๊ะอาหารเรากินต้มเป็ดเนยใส่เป็ดปลาร์เนี่ยกินปอนมะพร้าวในี่ทุกคนเสี่ยงเขาก็เสียดายอยู่แต่ว่าหันบาได้กินต้มเป็ดเขาต้องมีแนวแลกเปลี่ยนกวนทำไต้มเป็ดใส่มะพร้าวนะแจ๊บวันนี้ แล้วมาเอาอีกไปไปผ้าแล้วนะความอิ่งพออย่าเ้ากินข้าวชีพีชกันชีพิชกันทครไปกันหงายหงายวะกับกุ๊งกู๊งกุ๊ฟูรวมกับกุ๊ฟูหงานสูดทุกคนเบื้องหลังสลัดกับสปาไปนะเบื้องหลังอันนี้เดนี่ครับบริทาย์ทางหน้าทุกคนเป็นเบื้องหลังแต่ว่าหน้าตาของคนหิวข่าวกับสิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะซาวขาวซีอาแล้ว ว่าหิวเขาทั้งเบิ้ลเลยกัะตเกกับเลหึงหระยะช่วหิวเขามามกินกินาะว่าลายไปพรางความเขาจะได้กินจะเผื่อคอนอันนี้ทุกคนนี่สลัดมเาเอมากเอากล่องถ่ายกล่องเยกิทุกคนเดี๋ยวเเาสิกินก่อนเนาะ มามาอ้อมค่ะจับไหมเขาจจับไหมนี่มันเป็นไข่ได้เนาะเป็นน้ำมันอาเพเทียนเลยเป็นยังฮเป็นยังงี้างน้องเหมือนนหัวหมดีกว่าวขาดเหเลอนหัหโอ้ข่าจําได้มีนองเขาหิวข่าแห้งจิ้มกินน้ำพริกเลไกินอ่ะออใส่้วยหน่อยซอใบกไดอีวีวีวันดีงามฮะ้วยน่อยล้ว เดี๋ยวมุนไงเดี๋ยวมือหนอะชิมาสาธิตวิธีการเอาหางเผ่งเห็ดเทียนเผ่งเนาะทุกคนว่ามันเห็ดได้แทะบ่เพราะว่าเอาเอามาแล้วเอาใส่ให้มันเกิดประโยชน์ในเกาะเอาเทียนใส่ในห่คงคิดซื้อวะไม่จะซื้อวะไม่ได้กินข้าวเทียนน้อกันทุกคนกินอยู่สองสไตล์ซาลาวน่ะโบอีมเนาะทุกคนเพราะว่าสลัดพากินนไอยเดี๋ยวหนึ่งกระลังสิกินเลยกับพา

เขาซุกให้บเผาเกี่ยวเนาะพี่น้องแต่ทาเบย์อยากเดินเดียวให้หาคู่หาคีคงเนาะทุกคนเพราะว่า่วนนี้กะยำหนาวแล้วเนาะสำเขาวค<อ>รับผู้ใดยังบ่มีกัขอให้พ่อเนื้อคู่ไว้เนะทุกคนอันนี้ก็ร่วมทำผู้ถือกล่องนะขอให้ตัวเองได้พ่อเนื้อคู่เลยแต่ทาอยากได้เนื้อคู่กัให้ไปตลาดไปตลาดนะทุกคนสำแนกว่าแตา่ายากได้เนื้อคู่ไปตลาดทาำเขาค้ายลายได้จำแนก อ,อ๋อสาขาไลน์ก็ได้เนื้อครูไลายอันนี้บอกลิทัวพอจะเสิรเราทุกคนมื่อนี้กะหลังจากที่ว่าเขากินข้าวแล้วเนะาะงพอก็ลงมาเกี่ยวข้าวแล้วอันนี้บอทำหน่อยกับสาขานะเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นแล้วเพิ่นกลับมาเกี่ยวซอยนะเพราะว่าหน้าเพิ่นเพิ่นจ่างเอาสาขานเพิ่นรวยนะทุกคนบมามานะ่าไปวัารวยนั่นเขาเป็นวันรวยนำใจเกี่ยวแล้วก็มาซอยอได้นั่นนี่ก็มีตึกฟ้าก็ประมาณเนาะทุกคนบุบ บซองสิกลุ่มลูกกลุ่มเมียแบบแต่ามันเลิกน,นิดนึงนะแปลว่าวอยากให้เมียตึ่นให้กินเถอะนะทำไมสลัดมาเลยทุกคน<ม>เอา,าองัวงมาซองโตจากเพื่อนเสีเอาไปสู่คอผู้ใด้ไมเป็นว่าเพื่อนมาข้าหยาข้าซาอะไรผู้ชายในเพื่อนเอ้ยพ่อแม่ผู้บ่าวเน,น,นี่ยเอางัวไปคอเราอยู่มาแล้วเพื่อนเลี้ยงไว้คอผัวพ่อแม่เราเราแฝงคนมาบ่ดว่าหยอกเราทุกคน و, ทั้งผูนางฝ่าของสันสำนบ,นบ้านแล้วตะกุนเหาเกี่ยวข่าวนะทั้งเทิงกะมันมันล้มนอยยามนี่นะแบบเขาเปิดเพลงยังเขาตั้งผีหน,น้าม่วนแบบบุเบิ้งแบตเตอรี่นี่ถือคนมาห,หน่อยกับมายายหยอกกันสาวขาวพร้อมเก็ฮะแจ๊เบิ้ลล่นเพลงบ้าแบบเอาเฮงกหง็หวังจะควนแล้ก็เลยเบิ้ล ขั้นตอนธันบิดทำเดี๋ยวเาจะไปหายซาแปสอนเกี่ยวเขาวนะทุกคนอ่ะดูเป็นโบเกี่ยวนี่ทุกคนเกี่ยวเป็นเล็กเกี่ยวผู้ใดที้เขาก็เอิอเล็กอยู่แต่ถขาไม่เกี่ยวเฮิรนเกี่ยวถ้าผู้ใดมักว่าว่าบบเกี่ยวบบเกียนให้ให้มาเบิ่งอยู่นี่เดี๋ยวจะหายซาแปสอนเกี่ยวเขาธันบิดก็จับเกี่ยวขึ้นมาเนาะจับจับพวกเขาจับพวกเขาก่อน เรือ่าจจะเออเอาเกี่ยวไปก่กอสกีขาวก่อนเลยจังแค่พวกขาวอ,อืมนะเจ้าตุนขาวก่อนได้เกลียวนะโอ้เกลียวยังเนคตเละหลังจากที่เพ้นได้เกี่ยวข้าวนะทุกคนกะเอางัวลงมาผูกไว้หยุดให้ตากาเพราะว่าเอาไปเอาพุ่นมันปิหนะเพราะว่าตาตากานะครับต้องให้มันงามๆไว้สเปร์สเปา ไหลงวหลังแต่ว่าเขาจูงแม่มันมาแม่งวกับเปียบเสมือนผู้นำเนาทุกคนถาเขาจูงแม่มันไปทางใดลูกมันก็ชิอย่างไปนน้ำหลังแต่ถ้าเขาโบจูงแม่มันมาในเวลาเขาไหลมามันมันชิแตกกระจายไปมันสิไปกินเขาหรือว่าสิไปใส่ก็แล้วแต่เพราะว่ามันบ่มีผู้นำบัวงัวหรือว่าคนหรือว่ายังก็แล้วแต่คนถา่าคน ถ้าว่าผู้นำหรือว่ะค่ะนะขอบครัวนำพาไปในทางที่ดีกันขอบครัวากาับจิมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าว่าวัานน้าขอบครัวน้ำพาบุดีกันลูกหรือว่าภูที่วา่าเป็นสมาชิกกันลำบากเราทุกคนโซนนี้กัลงคลิปสา,ารนิดหน่อยเพราะว่าเกี่ยวเขารายกา คนเขากะเวียวกกะไล่เนี่ยเนาะเดี๋ยวหลังจากเกี่ยวล่ำเขาแล้วก็สิทยอยลงคลิปแบบสม่ำเสมอให้ทุกคนได้เบิร์กสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจทุกที่ว่ากดคลิปแล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ตลอดทุกคอมเมนต์ก็สิพยายามเพาไปอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ต i